ความพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ส่งให้พวกเขาไม่ใช่แค่พลาดการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกอันเป็นความหวังสุดท้ายของฤดูกาลหากแต่ยังส่งผลถึงการชวดได้โควต้ากลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าที่จะกระทบถึงเรื่องของงบลงทุนที่จำกัดและการที่สปอนเซอร์ต่างๆจะลดการสนับสนุนลงไปอาจเป็นเรื่องที่แฟนบอลปีศาจแดงว่าแย่แล้วแต่ดูเหมือนส่วนที่แย่ที่สุดจากเอฟเฟกต์การพลาดแชมป์ยูโรปาลีกครั้งนี้ยังมีประเด็นอะไรให้ตามกันต่ออีกพอสมควรนะครับโดยเฉพาะประเด็นคำว่าทีมแตกที่ดูจะมีสัญญาณไม่สู้ดีจากบทสัมภาษณ์หลังเกมของบุคลากรสโมสรบางคนเริ่มต้นที่รูเบน อโมริมกุนซือวัย 40 ปีแม้ยืนยันว่ามั่นใจในหน้าที่การงานของตนเองอยู่และยืนยันจะหนักแน่นในหลักการฟุตบอลตัวเองต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงแต่ก็มีบางวรรคคำพูดที่เขาเองยอมรับว่าถ้าบอร์ดบริหารหรือแฟนบอลรู้สึกว่าตนไม่ใช่คนที่ถูกต้องในโปรเจกต์การกอบกู้สโมสรก็ขอให้แจ้งมาได้เลยเขาพร้อมจะเดินจากไปเองทันทีแบบที่ไม่ต้องมาคุยค่าชดเชยอะไรด้วยก็ถือเป็นคำพูดที่แฟนบอลปีศาจแดงเองก็เก็บมาคิดได้อีกมากว่ามันอาจมีความเป็นไปได้ที่จู่ๆหากสถานการณ์มันดันสุกงอมขึ้นมารูเบน อโมริมอาจไขก๊อกลาออกไปเองได้หรือไม่เท่านั้นยังไม่พอเพราะหลังเกมเมื่อคืนวันพุธยังมีเรื่องร้อนประเด็นแตกหักให้แฟนผีหนักใจกันต่อเนื่องจากคำสัมภาษณ์ของอเลฮันโด กานาโชดาวรุ่งวัย 20 ปีที่ถูกจับนั่งเป็นสำรองและส่งลงมาเล่นแค่ 19 นาทีในครึ่งหลังนำไปสู่ฉากการสัมภาษณ์สื่อโดยคำพูดกึ่งๆตัดพ้อกึ่งๆตัดสัมพันธ์ว่าก่อนนี้ผมลงเล่นมาทุกรอบช่วยทีมมาจนถึงนัดชิงแต่ได้เล่นแค่ 19 นาทีผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมจะพยายามมีความสุขกับหน้าร้อนนี้แล้วจากนั้นค่อยมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปลำพังคำพูดของอเลฮันโด กานาโชว่าเปรี้ยวแล้วแต่ที่เปรี้ยวนำร่องมาก่อนคือการที่พี่ชายของกานาโชอัพสตอรี่ IG พร้อมข้อความที่สื่อถึงการแซะการตัดสินใจของอโมริมที่ไม่ส่งน้องชายตนเองลงเกมนี้ชัดเจนโดยคำที่ว่าทำงานอย่างไม่เหมือนใครช่วยทีมมาทุกรอบ2ประตูจากนัดชิง2ครั้งหลังสุดแต่ได้เป็นแค่ตัวสำรองถูกส่งลงมาแค่19นาทีถูกตำหนิและทอดทิ้งอย่างอยุติธรรมว้าวนี่ก็นำไปสู่ประเด็นคำถามเรื่องอนาคตหลังจากนี้ของอเลฮันโด กานาโชว่าหน้าร้อนนี้ไม่แคล้วต้องย้ายทีมค่อนข้างแน่เนื่องจากหากจำกันได้ประเด็นเรื่องการชอบลั่นโพสต์โซเชียลมีเดียของคนในครอบครัวหรือการสัมภาษณ์กำกวมอะไรทำนองนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นครับแต่มันเกิดมาหลายครั้งแล้วอีกทั้งช่วงที่รูเบน อโมริมย้ายเข้ามาทำทีมใหม่ๆก็เคยมีการปรับทัศนคติโดยการ drop ออกจากทีมไปครั้งหนึ่งพร้อมๆกับมาคัส แรชฟอร์ดแต่เคสกานาโชพลิกตรงที่ตัวนักเตะแสดงตนว่าทำงานหนักมากขึ้นและทำตามแท็กติกของรูเบน อโมริมอย่างตั้งอกตั้งใจมากขึ้นจนกลับมาสู่ทีมได้อีกครั้งคำสัมภาษณ์ของกานาโชล่าสุดยังถือว่าไปสอดรับกับที่รูเบน อโมริมตอบคำถามสื่อหลังเกมที่ถามประเด็นเรื่องเหตุผลว่าทำไมตัดสินใจให้กานาโชเริ่มที่มานั่งสำรองแล้วส่งเมสันเมาส์ลงมาก่อนซึ่งคำตอบก็ชวนให้แตกหักอยู่ในทีนั่นคือการบอกว่าผมไม่แน่ใจว่าเราต้องมาถกกันเรื่องนี้กี่ครั้งแล้วและทุกอย่างตรงข้ามตลอดผู้เล่นบางคนถูกเปลี่ยนลงเล่นอย่างเช่นเมสันเมาส์ในเกมกับบิลเบาและเขาสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นได้หลังเกมแบบนี้มันง่ายแหละที่จะพูดแต่ใครแหละที่พลาดโอกาสทองในครึ่งแรกเกมกับบิลเบากานาโชใช่ไหม ตอนนี้มันง่ายที่จะพูดมุมมองมากมาย ผมเพียงแค่ดูเกมและพยายามจัดการสิ่งต่างๆ พัฒนาทีมและพยายามชนะเกม ผมจำทุกอย่างที่เกิดขึ้นไปแล้วได้ เพราะงั้นคำถามนี้จึงง่ายมากสำหรับผม ยังไม่หมดนะครับ เพราะหากว่า 2 ประเด็นนั้นยังทำให้เกิดคำถามในหมู่แฟนบอลปีศาจแดงได้มากพอ ยังมีประเด็นเพิ่มเติมจากสิ่งที่บรูโน่ เฟร์นันเดสพูดออกมาหลังเกม โดยการเปรยๆเรื่องอนาคตประมาณว่า ถ้าที่สุดแล้วทีมจะคิดระดมทุน โดยการจำหน่ายเขาออกไปเพื่อสร้างทีมใหม่เขาก็โอเค แม้ลึกๆจะไม่ได้มีความคิดอยากย้ายไปที่ไหนก็ตามคำพูดของบรูโน่ เฟร์นันเดสกล่าวว่า จนกว่าสโมสรจะบอกกับผมว่าถึงเวลาต้องไปแล้ว ผมก็ตือรือร้นที่จะทำมากกว่านี้ เพื่อนำสโมสรกลับไปสู่คืนวันที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง ในวันที่สโมสรคิดว่าผมเป็นส่วนเกิน หรือมองว่ามันสมควรแก่เวลาต้องแยกทาง วิถีฟุตบอลมันเป็นของมันแบบนี้ คุณไม่มีทางรู้หรอก แต่ผมพูดเสมอ และผมรักษาคำพูด ถ้าสโมสรคิดว่ามันถึงเวลาต้องแยกย้ายหรือต้องการทำเงินสักก้อน หรือไม่ว่าอะไรก็ตาม อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด บางครั้งฟุตบอลมันดำเนินไปแบบนั้นแหละ ดังกล่าวนี้คือสิ่งที่บรูโน่ เฟร์นันเดสได้พูดออกมา ซึ่งเนื้อหาก็ต้องยอมรับว่ากำกวมชวนให้ตีความไป เรื่องที่เขาอาจย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ด้วยบนเหตุผลว่า ถ้าทีมมองว่ามันคือเรื่องที่ต้องทำหรือจะเอาเงินมาบำรุงท่อน้ำเลี้ยงการลงตลาดสร้างทีมใหม่ ต้องไม่ลืมนะครับว่าบรูโน่ตกเป็นข่าวจริงจังมากกับอัลฮิลาลสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่ list ชื่อเขาไว้เป็นเป้าหมายในการเสริมทัพลำดับต้นๆและเคยมีข่าวว่าพร้อมอัดฉีดค่าเหนื่อยให้กัปตันทีมปีศาจแดงแบบไม่อั้นระดับหลักล้านปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อโน้มน้าวให้เขาไปเล่นที่ตะวันออกกลางเหมือนสำนวนที่ว่าน้ำลดตอผุด หลังความพ่ายแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ดูเหมือนจะมีความชัดเจนในท่าทีและจุดยืนของบุคลากรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มมากขึ้น ซึ่งนี่ถือเป็นข้อดีนะครับ เพราะมันจะได้เป็นการคัดกรองกันแต่เนิ่นๆ ก่อนที่ทีมจะเดินลงสู่ตลาดนักเตะรอบนี้ไปด้วยเลยว่า ใครที่ไม่พร้อมจะไปต่อ ใครที่ไม่อยากจะอยู่ต่อ และใครที่เลือกจะยืนหยัดต่อสู้กับทีมในฤดูกาลที่จะได้เล่นแค่บอลรายการในประเทศเท่านั้น ที่สำคัญมากกว่าอะไรคือ ความชัดเจนจากฝ่ายบริหารที่ต้องเริ่มต้นจากอนาคตกุนซืออย่างรูเบน อมริมก่อนว่า จะให้ทำงานตรงนี้แบบยาวๆหรือไม่ และต้องตัดสินใจเรื่องนี้ก่อนลงตลาดเสริมทัพด้วยนะครับ เนื่องจากหากสุดท้ายแล้วคิดแค่ว่าจะไปต่อกับรูเบน อโมริมแบบเสียไม่ได้ หรือแค่ไม่อยากเสียหน้าว่าตัดสินใจบริหารพลาดมา 3 ครั้งในรอบปีเดียวที่เข้ามาบริหาร แล้วลงตลาดเสริมผู้เล่นมาเข้าระบบหลัง 3 พอจากนั้นฤดูกาลใหม่เริ่มได้สักพัก ทีมเก็บผลงานไม่ได้ แล้วสุดท้ายไปหน้าบางปลดรูเบน อโมริมในช่วง 2-3 เดือนแรกของฤดูกาลใหม่อีก สุดท้ายกรรมมันก็จะตกไปอยู่กับโค้ชใหม่ที่จะเข้ามาแทนนั่นแหละครับ ซึ่งก็ต้องลุ้นอีกว่าโค้ชใหม่นั้นจะเป็นโค้ชระบบหลัง 3 เข้ามาต่อยอดสิ่งที่รูเบน อโมริมทำไม่ได้ หรือเป็นโค้ชหลัง 4 ที่ขัดกับสเปคผู้เล่นที่เติมมาในช่วงตลาดหน้าร้อนกับโปรเจกต์หลัง 3 ขณะเดียวกันในแง่ของไอเดียการเปลี่ยนกุนซือความคิดเห็นโดยมากของอดีตตำนานทีมบางส่วนเองค่อนข้างไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะมองว่าหากทำแบบนั้นก็จะไม่ต่างอะไรกับการปิดตาพายเรือวนอยู่ในอ่างเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์กล่าวในการสัมภาษณ์กับ BBC Radio 5 Live ว่าผมคิดว่าเกมนั้นไม่ดีเลย แต่ถ้าคุณชนะในรอบชิงชนะเลิศ คุณสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของฤดูกาลได้ และนั่นคือสิ่งที่ท็อตแนมทำ ผมเกษียณมาแล้ว 14 ปี และเป็นช่วงเวลาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลัดโค้ชเป็นว่าเล่น บางคนประสบความสำเร็จในแง่การได้ trophy มาครอง แต่ในแง่ของระยะยาวผมเชื่อว่า คุณต้องมีหลักยึดในหลักการที่มั่นคงต่อเนื่องไปกับผู้จัดการทีมสักคนและสไตล์การเล่นสักแบบ ซึ่งผมมองว่าตอนนี้ลำดับขั้นมันชัดเจนแล้วในส่วนบริหาร คุณมีเกลเซอร์และเซอร์จิมแรดคลิฟถือหุ้นบริหาร 95% ผู้อำนวยการฟุตบอลลาทีมไปหลังทำงานได้ 5-6 เดือน ณ จุดหนึ่งคุณต้องตระหนักให้ได้ก่อนว่าคุณต้องการสิ่งใดจากสโมสรแนวทางเส้นไหนที่คุณต้องการมุ่งไปอย่างจริงจังดังนั้นผมจึงมองไม่เห็นประโยชน์ใดๆเลยกับการจะมาเปลี่ยนผู้จัดการทีมอีกครั้งในช่วงเวลานี้ด้านโจแม็กกลัดนักวิทยุจาก BBC Radio Manchester ที่มีประสบการณ์อยู่ในสนามซานมาเมสท่ามกลางแฟนบอลปีศาจแดงได้ตั้งข้อสังเกตที่กลั่นมาจากการที่เขาได้เห็น react แฟนบอลยูไนเต็ดตลอดเกมที่ดำเนินไปว่าบางทีแฟนบอลเองก็อาจเริ่มหมดศรัทธาในตัวรูเบน อโมริมและทีมงานนักฟุตบอลเหล่านี้กันไปแล้วหรือไม่โดยเขาระบุว่าเป็นฉากจบสุดท้ายที่น่าผิดหวังแฟนบอลยูไนเต็ดลังเลแต่แรกเริ่มด้วยความไม่มั่นใจมากนักว่าทีมรักจะเก็บผลลัพธ์ที่ถูกต้องในเกมนี้ได้หรือไม่ มันเป็น 90 นาทีที่น่าผิดหวังสุดใจ แฟนบอลที่อยู่รอบตัวผมมีการถกคุยกันไปมา และส่วนมากพวกเขาชี้เป้าความผิดหวังไปที่ผู้เล่นและผู้จัดการทีม มันให้ความรู้สึกถึงแก่นแท้ของความว่างเปล่า เนื่องจากมันไม่มีอะไรที่น่าภูมิใจพอให้เฉลิมฉลองได้เลยกับฤดูกาลอันเลวร้ายนี้ไม่มีอะไรเลย ระหว่างเกมมีช่วงที่แฟนบอลตะโกนกู่ร้องชื่อของรูเบน อโมริม แต่ยิ่งเวลาผ่านไปเสียงเหล่านั้นก็เหมือนกองไฟที่ค่อยๆมอดดับลงไป จนถึงจุดที่ไม่มีแฟนบอลคนไหนร้องเพลงเชียร์ชื่ออโมริมอีกเลยจนจบการแข่งขัน มันทำให้ผมสงสัยว่าผู้จัดการทีมคนนี้กำลังทำให้แฟนบอลผิดหวังมากไปหรือเปล่า การตัดสินใจบางอย่างตลอดทั้งเกมของเขาผมคิดว่ามันแย่ไปหน่อย ตัวอย่างเช่นเมสันเมาส์ที่ไม่ค่อยถูกส่งลงเล่นตัวจริงเลย แต่เกมนี้เขาได้โอกาสนั้น ผมเองก็มีคำถามเหมือนแฟนยูไนเต็ดหลายคนเมาส์เหมาะสมหรือไม่ เพราะเราเชื่อกันว่าการ์นาโชสมควรได้โอกาสนี้ก่อน เช่นเดียวกับโจชัวเซิร์กซีที่อย่างน้อยที่สุดควรถูกส่งลงมาเร็วกว่านี้ ที่สุดแล้วแฟนบอลยูไนเต็ดเดินทางออกจากบิลเบาในแบบที่ตัวลีบเล็กเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นเองต่อกันที่ข้อคิดเห็นของคนข่าว ESPN นามว่ามาร์ค ออกเดนกับหัวเรื่องที่ก็ถือว่าถูกพูดถึงเยอะไม่แพ้กันในหมู่เด็กผี นั่นคือความพ่ายแพ้ในนัดชิงชนะเลิศยูโรป้าลีกจะเป็นผลดีสำหรับแมนยูไนเต็ดในระยะยาวได้จริงหรือไม่ โดยเขาเขียนเนื้อหาเอาไว้ดังนี้ครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะบริบทในสนามหรือนอกสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่สถานที่ที่น่าอภิรมย์ใดๆ พวกเขาเพิ่งแพ้เกมนัดชิงบอลถ้วยระดับทวีป ก่อนนี้ก็มีการลดจำนวนพนักงานในองค์กร แฟนบอลไม่พอใจเรื่องการขึ้นราคาค่าตั๋ว รวมถึงสถานการณ์เชิงลบที่ฝ่ายบริหารมีต่อบุคลากรบางส่วนในองค์กรเอง พวกเขากำลังเผชิญกับผลกระทบทางการเงินครั้งใหญ่จากการไม่มีเกมแข่งระดับทวีปในซีซั่นหน้า มันเป็นสถานการณ์ที่หนักหนาสาหัสแน่นอน แต่ในบางแง่มุมเมื่อฝุ่นควันแห่งปัญหาเริ่มจางลง เนี่ยเป็นผลดีสำหรับพวกเขาในระยะยาว ผมหมายถึงมันอาจทำให้พวกเขากลับมาดำเนินการและตัดสินใจทำสิ่งต่างๆได้ถูกต้องและเหมาะสมมากขึ้น มันอาจทำให้กระบวนการคัดสรรนักเตะมีคุณภาพมากขึ้น ที่สำคัญอาจเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการแยกทางกับผู้เล่นที่ไม่ควรได้อยู่ต่อให้ออกไปเร็วขึ้นกว่าเดิม ผมคิดว่าไม่แน่ว่าบางทีเนี่ยเป็นผลดีต่อพวกเขาเองในระยะยาวก็เป็นได้ สุดท้ายแล้วย้อนกลับไปที่คำถามเรื่องอนาคตในตำแหน่งกุนซือของรูเบน อโมริม เมื่อวันที่ผ่านมาอ้างอิงตามไซมอนสโตนอัปเดตเอาไว้ยืนยันในเบื้องต้นนะครับว่าฝ่ายบริหารยูไนเต็ดยังคงวางใจในตัวและแผนงานของรูเบน อโมริมและไม่มีแนวคิดการแยกทางกับกุนซือคนนี้ในช่วงหน้าร้อน อีกทั้งฝ่ายบริหารเองยังมั่นใจด้วยว่าแฟนบอลก็คิดตรงกันว่าต้องเดินหน้าต่อกับรูเบน อโมริม ขณะที่เดอะไทม์ให้ข้อมูลในส่วนของงบเสริมทีมที่คาดว่ารูเบน อโมริมจะได้รับ แม้จะต้องขาดรายได้จากเกมแข่งรายการระดับทวีป แต่ก็เชื่อว่างบเสริมทีมตั้งต้นจะอยู่ที่มากกว่า 100 ล้านปอนด์และตัวเลขนี้จะยังสามารถเพิ่มขึ้นได้อีก ขึ้นอยู่กับการเดินงานในส่วนการขายนักเตะ ซึ่งยูไนเต็ดวางแผนไว้ว่า จะต้องระดมทุนในส่วนของการขายผู้เล่นอย่างอันโตนี่ เจดอน ซานโชและมาร์คัส แรชฟอร์ดรวมถึงรายอื่นๆ อีกไม่ต่ำกว่า 100 ล้านปอนด์ขณะที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวอัปเดตสถานการณ์ของลาสมุส ฮอยลุนด้วยว่า เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ฝ่ายบริหารมีความเห็นตรงกันว่าควรต้องดำเนินการขาย เนื่องจากพวกเขาเสียความเชื่อมั่นในผู้เล่นรายนี้ไปอย่างมาก และมองว่าทางออกที่ดีต่อทุกฝ่ายคือแยกย้าย โดยที่ฝ่ายบริหารของปีศาจแดงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเสริมทีม ให้น้ำหนักความสนใจไปที่เลียมดีแลปเป็นเป้าหมายที่พวกเขามองว่าเป็นไปได้และสมเหตุสมผลในด้านราคามากที่สุดในการเอามาแทน